ลองปิดดิลองปิดดิเก่งจริงก็ปิดดิ เราจะรู้ว่าโอ้ จริงๆกัมพูชาไม่ได้พึ่งพาไทยหมายถึงว่าพึ่งพาไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทุกด้านอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีมหามิตรก็เพื่อนบ้านอีกเพียบอ่ะก็ยังมีประเทศอื่นๆอีกเพียบอ่ะมันถ้าเราคิดในทางความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไทยกับกัมพูชาอย่างเงี้ยถือว่าไทยเกินดุลกัมพูชามากเลยเมื่อฉะนั้นการปิดถ้าปิดเมื่อไหร่ก็จิบหายเมื่อนั้นน่ะลองปิดดิ
เขมรบางคนนะครับมันไม่ได้รักชาติมันนะมันรักแต่ตัวเองเป็นไงล่ะคราวนี้พอก็ปิดด่านจริงๆเดือดร้อนกันทั่วหน้าเฮ้ยอักกระดอกเกริดอักขนุยละแหก กราบสวัสดีแมวบโบนทุกๆเนียทุกท่านสกิดข่าว8นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสกิดชาวเขมรกันท่านผู้ชมโอ้โหเดือดร้อนไม่ใช่เพราะพวกไอ้ที่ปากพูดนะครับมันเดือดร้อนคนอื่นด้วยท่านผู้ชม ตามจริงแล้วนะครับ เขมรนะครับท่านผู้ชมคนที่ไม่รู้อีหนูอีเหน่นะครับพลอยเดือดร้อนเพราะปากพวกนี้นะครับแล้วก็นะครับผู้นำประเทศเขานะครับเขาก็ไม่คำนึงถึงคนอื่นด้วยนะครับคนที่เขาหาเช้ากินค่ำนะครับพวกผู้นำเขาเน่ะเขามีอันจะกินท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับเขาจะพูดอะไรเขาจะทำอะไรก็ได้เห็นไหมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะครับมาซื้อของจากไทยท่านผู้ชมจากประเทศไทยเราเนี่ยจะเอาเข้าประเทศบ้านมันน่ะต้องทยอยเอาท่านผู้ชมไม่ได้เอาไปทีละเยอะๆนะมันกลัวว่าเอาไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคนที่จะซื้อผลไม้ไปเยอะๆเนี่ยต้องทยอยไปต้องเสียเวลานะครับเดินกลับไปกลับมาเอาไปทีละนิดทีละหน่อยบางผลไม้ไม่ให้เข้าประเทศเลยนะครับไม่รู้มันคิดยังไงนะครับความเดือดร้อนมันเลยบานปลายไปหมดนะครับเขมรร้องระงมเลยท่านผู้ชมเนี่ยผมบอกแล้วไงครับถ้าเขมรนะครับปากดีแบบเนี้ยเขาปิดด่านนะครับ คุณลองนึกสภาพดูสิว่าคนที่เขาแบบใช้ของไทยกินของไทยอยู่เนี่ยแบบติดใจในรสชาติอาหารไทยไม่ว่าเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นของในครัวท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับ น้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสนี่สำคัญจริงๆปลากระป๋องนี่ก็แซ่บคือของไทยนะครับเขมรก็บอกว่ามันอร่อยนะครับรสชาติมันดีกว่าของบ้านเขาท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโรงงานผลิตปลากระป๋องผงชูรสในเขมรน่ะมีหรือเปล่าอาจจะมีแต่ว่าเอาอะไรไปทำก็ไม่รู้นะครับบ้านเรานะครับก็ทำจากมันสำปะหลังเขมรก็อาจจะทำจากกระดูกหมูกระดูกงัวกระดูกควายก็ได้ เผลอๆเป็นกระดูกจะแกลหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ากินแล้วมันไม่แซ่บท่านผู้ชม เนี่ยนะครับผลเสียมันเสียหมดนะครับเขมรดีๆก็มีท่านผู้ชมเรานะครับที่นำเสนอข่าวเนี่ยเรานำเสนอข่าวไอ้พวกที่มันออกมาตอบโต้ออกมาพูดให้คนไทย ช้ำใจท่านผู้ชมนะครับพอเกิดปัญหาเป็นยังไงท่านผู้ชม ร้องระงมเลยนะครับท่านผู้ชมอยากจะอยู่ในไทยไม่อยากจะกลับไปบ้านนะท่านผู้ชมก็คืออยากจะ มาทำงานในประเทศไทยเราซึ่งประเทศบ้านเขาเนี่ย คน คนตกงานเยอะท่านผู้ชมไปอยู่ได้ อะไรนะฮุนศอกฮุนเซนอะไรเนี่ยดึงกลับบ้านไปจริงนะครับแต่พวกเขาไปทำไมพวกเขาไปแล้วก็พวกเขาไปอดอยาก เนี่ยนะครับเราเนี่ยเห็นใจเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนะครับจริงๆนะครับแต่เราไม่เห็นใจพวกที่มันปากดีๆท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงนี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะมันละงมยังไงมันจริงอย่างที่ผมว่าไหมเพราะว่าอะไรของเรามันดีทุกอย่างท่านผู้ชมพอเป็นอย่างนี้นะครับจะหาว่าคนไทยไม่มีจรรยาบรรณไม่มีศักยภาพไม่มี มนุษยสัมพันธ์มันไม่ใช่หรอกเพราะว่าเนี่ยนะครับอยู่ดีๆมันอยู่ดีๆมาต้องนมต้องนานแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านไหนถ้ามาเกิดเรื่องอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ต่างคนต่างอยู่มันก็จบแล้วก็เอาอะไรนักหนาผมก็งงเหมือนกันกับประเทศบ้านนี้ท่านผู้ชมพอเดือดร้อนขึ้นมาก็มาด่ากันไปด่ากันมาท่านผู้ชมเนี่ยไทยเงียบมันก็แขวะนะครับพอไทยพูดไปมันก็โมโหเนี่ยมันแปลกอย่างนี้แหละเนี่ยเห็นไหมนายพลอะไรกระเลาะกระแลของเขาเนี่ยโอ้โหออกมาแบบคร่ำครวญใหญ่เลยร้องไห้บอกว่านะครับเด็กน้อยเนี่ย หิวข้าวกินข้าวก็ไม่แซ่บมันไม่อร่อยคือแบบกินข้าวไม่ได้ถ้าไม่ได้ใส่ผงชูรสไทยท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันกับนายพลกระเลาะกระแลเชิญครับ
เรียบสู่คนไทย ขยมในพลเกลกลอพเนเคลว จองมูรบายใจค่ะ ทางคนไทยปิดนานเนี่ย เป็นการกระทำที่ ไม่มีมนุษยธรรมเลย ถ้าจะปิดด่านมันต้องบอกกันก่อนมันต้องมาคุยกันก่อน แบบนี้เนี่ย ทำไม่ถูก เธอจะได้เวียมสนามไหม เวียมเตราเต พอระไก พอกีบะกุ ผม ไม่พอใจมาก โอ้ยากครั้ง เมื่อเธอเจ เสียมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องบังเลยต้องบังกันเนี่ย รู้ไหมตอนนี้ ทั้งคนเขมร ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เด็กๆกินข้าวไม่ลง ทำให้ เขมรเดือดร้อนมาก คนเขมรทั้งหลายเดือดร้อน คนไทยเธอแจ้นี่เวียมเตรา ทำให้ทุกเรา พุง ระบาลเจ๊เบิด มันปรับอันดิ้ง ทำไงเขมรนังอดบายเงือบเฮ้ย คนเขมรกินข้าวไม่ได้แล้ว ยิ่งทหารผมกินไม่ได้เลย ทำไมถึงกินไม่ได้ กินไม่ได้เพราะไม่มีชูรส อายิโนโมโต้ ของคนไทยมันอร่อย พอปิดด่านอย่างนี้ ผงชูรสขาดแคลน ตัวนี้กินข้าวไม่ลง คนเขมรกินข้าวไม่ลงแล้ว ปลากระพง ที่ไหนไหนก็สู้ปลากระพงไทยไม่ได้หรอก มาม่าก็อร่อย อย่างนี้มันต้องรบกันแล้ว ยังไงต้องไปยึด ปลากระพงยึดผงชูรส มานี่ขยม สงสัยนังสกวมไหม ขยมก็ซีบายมันจะไงตรงไหน มันไม่มีชูรส ปลากระพง มาม่าชูรสของคนไทยนี่ อร่อย ขอร้องเถอะคนไทย เปิดด่าน โอ้ยกำ เธอจะไหนคุณทำให้ตู้ร้องคุณปิดด่านไม่บอก คนเมนขาดผงชูรสไม่ได้ รีบเปิดนะ ผมนายพลไกลเกลา เตือนไว้ก่อน
เป็นจังไดล่ะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นนายพลจริงหรือเปล่า แต่เขาบอกนะครับ ว่าเขาเป็นนายพลกระลอกกระและกอกแกะอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมโอ้ยซื้อกระไดเนอะสู <laughs> คนตายชื่อเพราะๆเขาไม่เอามาตั้ง <laughs> นายพลกระลอกกระและจ้ากว่าอีกอย่างนะท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเขาบอกว่านะครับเนี่ยผงชูรสเนี่ยมันอร่อยนะครับ เอาใส่อาหารบ้านเขานี่กินข้าวแซ่บแซ่บนะ ถ้าปิดด่านตลอดเนี่ย นะครับ คนประเทศบ้านนี้เวลาปรุงอาหารไม่ได้ใส่ผงชูรสนะครับ มันอยู่ยากนะครับ ตลอดจนนะครับต่างประเทศนะครับ ถ้าครัวไทยเชฟไทยนะครับ อยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ผงชูรสเนี่ยตกงานต้องกลับมาประเทศไทยหมดนะครับเนาะอันนี้จริง ๆนะครับเนาะแล้วก็นะครับอาหารไทยในบ้านเราเหมือนกันนะครับเนาะถ้าไม่ใส่ผงชูรสเนี่ยมันไม่อร่อย ฉะนั้นนะครับของไทยมันดีอยู่แล้วท่านผู้ชมมันดีจริง ๆ ฉะนั้นนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศไอ้พวกขมอกเขมรเนี่ยนะครับกัมพูชาเนี่ยนะครับอย่าปากดีนะครับ ต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าคุณทำผงชูรสได้เหมือนบ้านเราหรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ อย่าปากดี การที่ปากดีของคุณเนี่ยทำให้คนอื่นนะครับ ที่เขาไม่รู้อีหนูอีเหน่เขาเดือดร้อนหมดนะครับ นะครับ ไฟก็นะครับ สั่งไม่อยากจะเอาของไทยนะครับ ปากดีตั้งแต่ที่แรกเป็นไง ต้องได้ปั่นไฟใช้ท่านผู้ชม คนที่เขาไม่มีตังค์ซื้อไฟล่ะทำไงต้องจุดตะเกียง ต้องจุดเทียนต้องไม่ได้หุงข้าวไอ้หม้อไฟฟ้านะครับ ต้องหุงข้าวแบบสมัยก่อน มันเดือดร้อนนะครับ เนี่ยฝากไปถึงผู้นำของกัมพูชาด้วยนะครับ ประเทศบ้านคุณเนี่ยมันจะตายกันแล้วนะครับ มันจะอดอยากตายอยู่แล้วนะครับ อย่าไปอันนั้นเลยนะครับ อย่าไปเก่ง อย่าไปอะไรเลย โอ้ยจากอีหยังเสดยยังจะแน่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเสดยยังจะแน่นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่นะครับ ว่าเราจะไปสะกิดใคร สวัสดีครับ ទៅហើយ ទៅហើយ បាយបាយ ពូនពូន។